เขาไปทำการล่อซื้อเข้าใจปะ
ครับ
เออ
สวัสดีครับ
ยังมีชีวิตอยู่ครับพี่น้องโอ้ไปใส่ ยังยังมีชีวิตอยู่นะครับเนาะเฮ้ยสาธิต
มันจะเจ้า
มันมีเขตหนึ่งนะเว้ยนี่เป้าหมาย นี่บักนี่บักนี่มึงเบิ่งลูกมึงเบิ่งหนาครับ
เออ
นี่ละบักนี่เด้ออ้ายให้มึงเขาไปทำการล่อซื้อเข้าใจปะ
ครับ
เออ นะครับเคสนี้ครับรอติดตามเลยน่าสนใจมากนะฮะ <laughs> แต่ตอนก่อนอื่นกูถามมีคนสงสัยว่าสาธิตไปใส่ไม่ได้ไปใส่นะครับไป เล่นบ้านไอ้ปูแน่ไปกินปลาหน้าหน้าเช่นจังแน่นะครับปัจจุบันนี้สาธิตกับโยนี่คือเก่าหักแพงกันคือเก่าแต่มื้อนี้นะครับ สาธิตมันมีรถคันหนึ่งแล้วตอนนี้มีการข่าวเขามาในชื่นที
ครับ
มึงจำให้ดีข้อมูลให้ดีนะ รถกระบะเป็นวีโก้แคป
พี่เลย
วีโก้แคปสีบอล
พี่แบบ
อ่าผู้เป้าหมายมาสามคนผู้ชายสองผู้หญิงหนึ่ง
ครับ
นะอ่าแล้วก็เสื้อบักผู้ชายบักแรกใส่เสื้อแดงกางเกงดำ ผู้บักสองเสื้อดำกางเกงขาว อีผู้หญิงเสื้อชมพูอ่ากางเกงขาสั้นยีน จำมาทวนดิ รถหยังรถหยัง
นน
มึงทวนดิเป้าหมายรถหยังเออ
ไม่ก็แล้วอยู่กับลีแล้ว
รถวีโก้อ่าบอลเงินเออแคปนะ จำไว้นะรถวีโก้สีบอลเงิน แคปนะเป้าหมายมากันสามคน
ครับ
บักแรกเสือแดงกางเกงดำ บักสองเสือดำกางเกงขาวอ่าผู้ยิ่งเสือชมพูกางเกงยีนขาสั้น
ก็
อ่าทวน
ตำราจะเป็นยังไง
ผู้ยิ่งผู้ยิ่งส่งยัง
แต่สงสารตัวยี่นะ
ส่งขาสั้นส่งยีนเสื้อสี
สีชมพู
แจ๋วเยี่ยมมากนะ ฟังเด้อเป้าหมายนี่นะมันสิเขามาตอนเวลาสองทุ่มสี่สิบห้า
มันเหนือมาได้
ฮะ มันสิเขามาอยู่ป่าไผ่
มันเหนือ
นะเออไอ้เสียมึงเขาไปอยู่ไปสุกอยู่ในป่าไผ่
มาไป ครับ
เออคันเห็นรถมาจอดปั๊บให้มึงเห็นจากไหนหัว มึงต้องอยู่นิ่งๆเลยเอาลุกขึ้นยืนนี่ลุกขึ้นยืนลุกขึ้นยืน อ่าเอาที่แรกเห็ดเห็ดให้มันขึ้นตำรวจก่อนทั้งหมดตรงตรงเออขวาหัน
ไม่ก็แล้วอยู่กับนี่ละ
ไอ้หลายๆคนอาจจะสงสัยว่าไอ้สาธิตเราคือคอยบ่คอยปรากฏอยู่ในช่องไอ้จอนนี่เราขออนุญาตผมอ่านหนังสือสอบครับพอดีเขาประกาศสมัครสอบเขาจะประกาศสอบตำรวจเลยน้องเด้อไอ้สาธิตกับสิอ่านหนังสือสอบตำรวจแม่นวะ
ครับ
เออมึงจะขันจะเป็นตำรวจมึงจะจับกูได้
จำ จำเบิดนะ
เออ ไปตีไก่คนเตมาพี่น้อง
อีไกกันมา
ไปตีไก่คนเตมาเออ
ประมาณผม
เออประมาณ
อีไกอยู่อะไร
ตีไก่อยู่ไหนเออ ขันตำรวจมามึงสีแลนบ่
เมื่อนั้น
ฮะ
เมื่อนั้น
ไปยังคือบ่แลน
เนี่ยเนี่ย
ฮะ
เนี่ย เนี่ยเนี่ยเนี่ยมาแล้วเออ
ขันเขาจะเอาไปก็ให้เขาไปโหลดมาดิ
ยอม
ยอม
ผม ผม ผมขอยอมไหมครับ
เออ
จะเอาไปใช้ครับไปเลย
อยากเอาไปเห็นยังเอาไปโหลดครับมาดิ มือแรกนี่มึงไหนยังสู้ลูกพี่กินนี่เออ
เออ
เออเท่าต้มปลาบ่
นี่แหละที่ต้มปลา
ต้มปลาเนาะต้มปลาสิพักกันแย่งเนาะอ่าต้มปลาสิพักกันแย่งเออแล้วมีหลายๆคนสงสัยว่า ตอนนี้ความลับเรื่องความรักไปไหน ยังเบ่งบานไหมความรัก
โอ้ย
ฮะ
ความ ความ ความความ ความรัก
เออ
ไม่อยู่
เออ
แต่ว่า ไปไปกันใหม่ครับ
ไป กูถามฟังต่างโดนผากเมื่อย มันเป็นยังคือไปกันมาได้เออ เออ มันเป็นยังคือไปกันมาได้
ไปไปกันเมื่อ
เออ
อืม เพราะว่า
เออ
อีผู้ชายอยู่เมือง
เออ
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 ผมยังอยู่เด้อ
อ๋อเขาอยากอยู่ทงหน้าเขาอยากอยู่เมืองอ๋อ
เออ
เออ
มันเลยไปกันเมื่อ
เลยไปกันมาได้เออไอ้ไอ้ถามเขาเนี่ยน้องนุ่นเข้าไปอยู่ใส่ทุกมือนี่วะเออบอกสู่ไอ้ฟังเนี่ยไอ้ก็บ่ได้ตามข่าวเลย น้องนุ่นบอกให้ฟังแนวบอกใส่กล้องนี่เออน้องนุ่นไปอยู่ใส่น้องนุ่นมึง เออเออถามข่าวผู้สาวเลยที่น่ะเออบอกบอกให้ฟังเนี่ย เอฟ ซี เขาจะหู
ยังยังกินหอยที่เขานะ
เออเขาเขาไปอยู่ใส่เขาไปอยู่ใส่ เขาไปอยู่ใส่เออบอกเขาโทรมาหาข้อมาในเรื่องมาสิ เขาโทรมาแน่อยู่บ่
อยู่กับบุ
ฮะ
เอาอยู่กับบุบาวนะ
บ่โอ้เห็นไอ้สาธิตสำใจอ่ะเฮาบ่เฮาบ่ เฮาบ่ครั้งเนาะระดับนี้เนาะ
ครับ
ระดับนี้
โอ้ โอ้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 หัก
เออ
โอ้หัก นับนับหมดหัวนะครับ
โอ้ครับผลตรวจแล้วครับ เออยอดมาเรื่องภารกิจเฮานี่เออเมื่อกี้ลูกพี่บอกว่ารถหยังนะ
รถ
เออรถหยัง
มีโก้
วีโก้สีหยัง สีหยัง
ที่บอล
เออสีบอลเป้าหมายมาจะคน
เออ ต่อมามามาหมด
มาสามคนคนแรกใส่ส่งสีหยังผู้ชายจะคนนี่สามคนนี่
บุญลาเนาะ
ผู้ชายสองผู้หญิง
เออ ผู้หญิงคนนี้
เออ
จำนางในผู้หญิงอ่ะ
จำได้นะผู้หญิง เรื่องผู้หญิงนี่มึงจำได้ดีเนาะ
บุบุญไทยบุญไทยจะได้เสีย
เออ
ที่ยังกับดังหัวมันเดียว
เออผู้สาวเอาผู้หญิงอย่างเดียวเนาะ
เอาผู้หญิงอย่างเดียว
เออเออเออละ มือนั้นไอ้ลงคลิปกับมึงที่เรื่องบอกเรื่องข่าวสารเขาบอกว่าอยากให้ไอ้สาธิตเป็นนักเป็นผู้สื่อข่าวผุนได้ตอนนี้มีข่าวสารมันเบื้องอย่างเนี้ยบอกพี่น้องเขาฟังเนี่ย ข่าวสารที่มึงเบิ่งใน ติ๊กต็อก อ่ะมันมีข่าวอย่างแน่ดังๆตอนนี้ มีข่าวอย่างดังๆมาอีกบอกเลย
อืม
เอาบอกพี่น้องเขาฟังข่าวอย่างดังๆ
ข้าวบะบิด
ประวิตรเออเป็นยังประวิตรเป็นยังอีก โอ้ เอาข่าวประวิตรเป็นยังเอาเออ
ข้าวบะบิด พิษกันครับ ล
มีเข้าไปกันนะ
ลำตำรวจเราตำรวจยังเหรอ
เออ
ลงเรือเหรอ
บ่โอ้มึงเบิ่งในข่าวอยู่แม่นบ่เออโอ้มึงเบิ่งข่าวดีเนาะเออ
มีการติดติด คอย คอย คอยรุ่นอยู่
อ๋ออันนั้นชูวิทย์ชูวิทย์เป็นประวิตรเออชูวิทย์เป็นบ่
ดูเออเออ
เออ เออก็อดีตตำรวจนั่นเป็นบ่เออมึงเชียร์ผู้ใดมึงเชียร์ผู้ใด
ครับ ไว้
เชียร์ผู้ใด เออ
ผมผมเสียไปหนึ่งดวงอ่ะ
ว่าราคาอยู่คันคันเป็นราคาราคาเท่าไหร่
ว่า
หาซีได้บ่
บะบิดในมันดอ
ชูวิทย์ชูวิทย์
ดูวิ
เออ
ดูวิในมันดอดอดูง
เออสูงต่อ
เออเออ
ได้สูงกันเนาะ
เออ เลยเปรียบดูไง
ได้เปรียบสูงกันเนาะ
เออ
เออ
คอยคอยเอาดูบิดต่อทองนี่
ต่อต่อหนึ่ง เอาพี่น้องผมยังเอารอยยิ้มเอาเสียงของเรามาฝากบ่ได้พ่อกันดนนะครับเนาะอ่าสาธิตยังอยู่อยู่นี่นะครับก็อยู่มาตอนนี้ย้ายมาพักอยู่ฟาร์มทั้งหลังนะครับหน้าที่ย่ามเช้าอ่าผมตอนนี้ผมก็ต้องให้สาธิตตอนเช้าต้องสาธิตต้องแล่นซุ่ม โดดทอนะครับ <laughs> โมเมนต์ไกลเลยให้มันนี่เลย <laughs> โดดทอเมื่อโดดทอมือจักทอจักรอบ
โยน โยนตัวมือละสิบดอก
<laughs> เอาสุดท้ายนี่ผมยังไรพี่น้องว่าในมวลในหัวนะครับอยู่ดีสบายสุขทุกคนคือเก่านะครับขอบคุณหลายๆคนที่เป็นกำลังใจพวกผมนะครับจะเป็นกำลังใจให้ทั้งสาธิตตายต่ำและก็เป็นกำลังใจสุภูทุกคนลาไปก่อนครับขอให้ทุกท่านร่ำรวยสวัสดีครับ
สวัสดีครับ